ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับบทที่6นะครับปี2เล่มที่7นะครับ สถานการณ์ในตอนนี้นะครับลูกค้าเนี่ยเยอะเกินไปนะครับทำให้ที่ร้านเนี่ยกำลังคนไม่พอนะครับทางคุชิดะนะมาบอกกับไอโนโกจินะครับว่าลูกค้านั้นเริ่มที่จะไม่รอกันแล้วเธอนะครับบอกว่าคนต่อแถวนั้นมีเพียงนิดเดียวเท่านั้นส่วนใหญ่นั้นหนีไปแล้วคุชิดะนะครับถามว่าไอเคเนี่ยมาช่วยไม่ได้หรอโฮริตะนะครับเลยบอกไปว่าเธอเนี่ยเพิ่งพักไปตอน 14 นาฬิกาอีเคบอกว่างั้นเป็นชิโนฮาระได้ไหมซึ่งเธอนะครับก็ยอมช่วยด้วยหลังจากผ่านไป 15 นาทีนะครับดูเหมือนว่าชิโนฮาระเนี่ยจะทำงานได้อย่างไม่ราบรื่นเท่าไหร่คุชิดะนะครับถามไอโนโคจิว่าให้ฮารุกะมาช่วยได้ไหมและถามว่าเธอเนี่ยจะแก้แค้นห้องใช่ไหมคุชิดะนะครับคิดว่าแค่นี้มันไม่เหมือนการแก้แค้นเท่าไหร่ไอโนโคจินะเลยบอกกับคุชิดะนะครับว่าฮารุกะและซากุระนั้นต่างเฝ้ารองานวัฒนธรรมเพราะงั้นนะครับเลยแต่จะดูเฉยๆถ้างานจบไปก็มีโอกาสที่จะลาออกจากโรงเรียนและอาจสร้างความเสียหายให้ห้องได้เป็นอย่างมากไอโนโคจินะครับประมาณแต้มห้องนะที่จะเสียจากทั้งสองคนทั้งฮารุกะและอากิโตะประมาณ600แต้มนั่นเองคุชิดะนะครับคิดว่าไอโนโคจินั้นน่าจะช่วยพวกเธอเพราะขนาดคุชิดะนะครับเขายังช่วยคุชิดะถามว่ารู้ที่อยู่ของทั้งสองคนนั้นหรอไอโนโคจินะครับหยิบมือถือขึ้นมาให้ดูแล้วก็ได้รู้นะครับว่าพวกฮารุกะเนี่ยอยู่ที่ไหนซึ่งมีคนส่งมาให้นั่นเองนะครับคุชิดะบอกว่านั่นคงเป็นพันธมิตรที่พึ่งพาได้สินะไอโนโคจินะครับตอบว่าใช่แล้วว่าคนคนนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการหาคนเขากลับไปเอากล่องหนึ่งกล่องนะครับแล้วก็กำลังจะไปหาฮารุกะเมื่อเขาเข้าไปใกล้นะครับฮารุกะเนี่ยก็พูดออกมาว่ายังอุตส่าห์หาที่นี่เจออีกนะที่นั่นนะครับมีฮารุกะกับอากิโตะอยู่ไอโนโคจินะบอกว่าเขารู้ว่าฮารุกะกับซากุระเนี่ยชอบมาคุยกันแถวนี้ไอโนโคจิบอกว่าที่มานะครับเพราะว่ากำลังคนที่ทำงานในเมดคาเฟ่นั้นไม่เพียงพอฮารุกะบอกว่าถ้ามีซากุระก็จะไม่เป็นแบบนี้ไอโนโคจินะครับเลยบอกกลับไปนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็จะไม่มีคุชิดะที่เมดคาเฟ่เหมือนกันและขอร้องให้ฮารุกะเนี่ยมาช่วยในช่วงสุดท้ายได้ไหมเธอบอกว่าคงรู้คำตอบอยู่แล้วไอโนโคจินะครับยื่นกล่องกระดาษให้แล้วให้เธอเปิดเองเธอบอกว่าเธอนั้นไม่คิดจะเปิดแล้วก็เอาใบลาออกออกมาโชว์ไอโนโคจิบอกว่าอากิโตะก็จะลาออกด้วยใช่ไหมนะครับอากิโตะก็บอกว่าใช่และหยิบใบลาออกออกมาเหมือนกัน ฮารุกะนะครับระบายเกี่ยวกับว่าซากุระนั้นรองานนี้แค่ไหนเธอบอกว่าซากุระเนี่ยต้องการเธอรวมไปถึงไอโนโคจิที่จำเป็นสำหรับกลุ่มด้วยถ้าโดนคนที่ตัวเองรักเนี่ยทำให้โดนไล่ออกซากุระนั้นจะรู้สึกยังไงเธอถามกับไอโนโคจิเมื่อบอกไปแบบนั้นนะครับไอโนโคจิเลยถามกลับไปว่างั้นตอนนี้นั้นซากุระนั้นคิดยังไงและทำหน้ายังไงช่วยบอกให้เขารู้หน่อยฮารุกะนะครับโกรธเพราะเหมือนไอโนโคจิจะไม่เข้าใจอะไรเลยฮารุกะนะครับบอกว่าแน่นอนว่าเธอต้องร้องไห้ทั้งเจ็บใจทั้งเศร้าและหมกตัวอยู่ในห้องแล้วก็คิดถึงเรื่องที่โรงเรียนไอโนโคจิถามว่านั่นคือซากุระในความคิดของเธอหรอแต่ว่านะครับไอโนโคจิบอกว่าเสียใจด้วยนะเพราะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะคนไล่ออกเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเองนั่นเองนะครับฮารุกะบอกว่าทำไมซากุระต้องมาชอบผู้ชายแบบนี้ด้วยเธอถามว่าไอโนโคจิไม่อยากเรียนจบห้อง A ทำไมถึงไม่ลาออกไอโนโคจิบอกว่าฮารุกะนั้นไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของซากุระแม้แต่นิดเดียวเธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยเข้าใจดีกว่าใครไอโนโคจินะครับก็สวนว่าอย่าทำเหมือนรู้มากเกินไปหน่อยฮารุกะ stun ไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วอากิโตะเนี่ยก็เดินเข้ามาบังแต่ฮารุกะนะครับก็บอกให้เขาถอยไป ไอโนโคจินะครับบอกว่าอย่าคิดเกี่ยวกับความรู้สึกของซากุระมั่วไปเองเพราะคนที่รู้ดีที่สุดคือตัวซากุระเองนั่นเองนะครับไอโนโคจิถามว่าเธอรู้จริงๆเหรอว่าตอนนี้ซากุระจะเป็นยังไงฮารุกะนะครับพึมพำว่าแค่จินตนาการก็น่าจะรู้แล้วไอโนโคจิบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้นึกถึงซากุระเลยเธอแค่อยากจะดูแลคนที่อ่อนแอกว่าเธอแค่นั้นเขาบอกว่าในกล่องนี้อาจจะมีของที่เธอต้องการก็ได้ไอโนโคจิบอกว่ามันเป็นของที่ซากุระเนี่ยเตรียมไว้ให้นะครับไอโนโคจิบอกว่าตอนที่ซากุระรู้ว่าจะโดนไล่ออกก็ได้ส่งของนี้มาให้เขาที่กล่องนะครับมีชื่อไอโนโคจิเนี่ยเป็นผู้รับส่วนผู้ส่งนะครับเป็นร้านค้าออนไลน์เมื่อแกะกล่องนะครับในนั้นนะครับมีชุดเมดอยู่ชุดหนึ่งใส่ไว้ซากุระนะครับอาจจะรู้ว่าฮารุกะจะเป็นแบบนี้เลยเตรียมของชิ้นสุดท้ายไว้ฮารุกะนะครับนั่งกอดชุดนั้นไว้แล้วก็ฮารุกะนะบอกว่าซากุระไม่ได้ต้องการให้ตัวเองเนี่ยเข้าร่วมงานวัฒนธรรมเธอแค่เสียใจเฉยๆจริงๆนั่นนะครับควรเป็นตัวซากุระเองที่ใส่เป็นของที่ส่งมานะครับเพราะว่าประชดไอโนโคจิเท่านั้นฮารุกะนะครับบอกว่าถ้าอยากให้เธอใส่ก็ควรจะส่งมันมาให้เธออากิโตะนะครับที่เงียบมาตลอดก็บอกว่าเหมือนฮารุกะเนี่ยจะคิดผิดไปนะแต่ฮารุกะนะครับก็ไม่เลิกบอกว่าไอโนโคจิอาจจะจัดฉากแบบนี้ขึ้นมาอากิโตะนะครับบอกว่าที่ซากุระเนี่ยส่งไปที่ไอโนโคจิไม่ใช่ฮารุกะเพราะว่าอยากให้ทั้งคู่คืนดีกันก็ได้ทั้งคู่นะครับเถียงกันแล้วก็เสียงดังขึ้นเรื่อยๆจนมีคนเดินเข้ามาก็คือคุชิดะนั่นเองนะครับคุชิดะเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยมีเวลานิดหน่อยเลยออกมาฮารุกะนะฮะถามว่ามาทำไมแล้วบอกว่าต้นเหตุนะครับก็คือคุชิดะคุชิดะบอกว่าเธอเนี่ยไม่คิดเสียใจกับเรื่องที่ทำไปแล้วซากุระนะครับคงไม่รู้สึกยินดีแน่นอนที่ฮารุกะจะทำแบบนี้เธอบอกว่าทั้งไอโนโคจิกับคุชิดะนั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับซากุระเลยคุชิดะนั้นเลยบอกว่าซากุระนั้นอ่อนแอเลยโดนไล่ออกฮารุกะนะครับเลยบอกว่าคุชิดะก็แพ้เหมือนกันนั่นแหละคุชิดะนะครับยอมรับในความอ่อนแอของตัวเองแต่ว่าซากุระแค่อ่อนแอกว่าเธอเท่านั้นฮารุกะบอกว่าซากุระนะครับอ่อนแอถึงได้ต้องการเธอนั่นเองคุชิดะยื่นมือถือให้ไอโนโคจิดูและไอโนโคจิก็ถามว่าหาเจอได้ยังไงคุชิดะบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆที่เคยร่วมมือกับไอโนโคจิอยู่ก็ได้คุชิดะบอกว่าฮารุกะเป็นแค่คนที่หาคนที่อ่อนแอกว่าตัวเองแล้วไปช่วยไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นเธอถามว่าภาพมันซ้อนทับกับครอบครัวใช่ไหมฮารุกะก็บอกว่าพอเถอะคุชิดะบอกว่ายังไงเนี่ยฮารุกะก็จะลาออกอยู่แล้วถึงความลับจะรั่วไหลก็ไม่เป็นไรจริงไหมเธอบอกว่าเธอก็แค่อยากจะปกป้องซากุระถึงมันจะมีจุดประสงค์ของเธอรวมอยู่ด้วยเธอก็ไม่ผิดคุชิดะนะครับก็ยังพูดปั่นหัวฮารุกะอยู่ฮารุกะบอกว่าถ้าซากุระไม่มีเธอก็ทำอะไรไม่ได้คุชิดะนะครับยื่นมือถือให้ฮารุกะดูเมื่อฮารุกะได้เห็นโทรศัพท์นะครับแล้วก็เห็น account หนึ่งนะที่อยู่ในแอปที่เปิดไว้เป็นแอปที่เปิดเผยความคิดเห็นสู่ทั่วโลกได้อย่างง่ายดายนั่นเองทางโรงเรียนนั้นนะครับไม่ค่อยให้ติดต่อกับโลกภายนอกคนที่ใช้มันนะครับเลยมีอยู่ไม่เยอะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางโรงเรียนก็ไม่มีปัญหาชื่อ account นะครับคือซึซุคุเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับที่ซากุระเนี่ยที่เป็นไอดอลใช้ซากุระนะครับเคยลบบัญชีนี้ไปแล้วแต่เมื่อไม่นานนี้นะครับคุชิดะเห็นว่ามันกลับมาอีกครั้งแถมยังมียอดติดตามมากกว่า 1,000 คนฮารุกะนะครับมโนว่าคุชิดะกับไอโนโคจิมั่วขึ้นมาเองแต่ในนั้นนะครับมีข้อความเขียนไว้ว่าฉันกลับมาทำหน้าที่ไอดอลที่เคยหยุดทำไปแล้วบัญชีนั้นนะครับได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวในโรงเรียนและเรื่องราวที่อยู่กับเพื่อนๆและอธิบายต่อนะครับว่าฉันจะไม่ให้เพื่อนที่สนิทเห็นฉันที่น่าอายแบบนี้อีกต่อไป เมื่อวานนี้ได้ผ่านการออดิชั่นแล้วค่ะ ถึงจะรู้สึกประหม่าหน่อยๆก็เถอะ แต่ก็ดีใจมากๆฮารุกะนะครับดูอึ้งๆเหมือนจะ stun ไป เหตุผลที่ฉันตั้งใจมุ่งสู่วงการบันเทิงนั้น เป็นเพราะคิดว่าอยากกระจายเสียงออกไป ถึงจะเศร้าก็ไม่อยากยอมแพ้ เพราะฉะนั้นเธอก็อย่ายอมแพ้ด้วยล่ะ ไอโนโคจินะครับบอกว่าไม่เหมือนที่ฮารุกะพูดเลยนะ คุชิดะนะครับจะกลับไปแล้ว และได้บอกว่าอันนี้เป็นการใช้หนี้คืนไอโนโคจิ เมื่อพูดอย่างนั้นจบนะครับคุชิดะก็เดินจากไปอากิโตะนะครับบอกกับฮารุกะว่าไม่คิดว่านั่นเป็นของปลอมหรอก หลังจากนั้นนะครับฮารุกะก็ร้องไห้ออกมาเพราะเรื่องที่ตัวเองทำอะไรโง่ๆออกไปไอโนโคจินะบอกว่าเธอจะลาออกไปหาซากุระงั้นเหรอ เธอนั้นไม่เหมาะสมที่จะเจอกับซากุระในตอนนี้หรอกฮารุกะนะครับถามว่าตัวเองนั้นควรทำอะไร ไอโนโคจินะครับเลยบอกว่าเธอเนี่ยต้องเป็นคนที่เจอซากุระได้อย่างสมฐานะ ถ้าเธอเรียนจบห้อง A ก็ไม่แน่ ตอนนี้นะครับไม่ใช่ว่าซากุระเนี่ยต้องไล่ตามฮารุกะแล้ว แต่ฮารุกะเนี่ยต้องไล่ซากุระนั่นเองฮารุกะนะครับวิ่งไปพร้อมกับชุด maid ที่ถือไว้ อากิโตะนะครับถามว่าในห้องนั้นจะต้อนรับฮารุกะไหมไอโนโคจิบอกว่าที่นั่นมีทั้งคุชิดะโฮริกิตะฮิราตะ เพราะอย่างนั้นนะครับไม่มีปัญหาอากิโตะนะครับฉีกใบลาออก เพราะว่าเหตุผลในการลาออกของเขาหายไปแล้วไอโนโคจิบอกว่าให้อากิโตะเนี่ยคอยช่วยเหลือเธอด้วยอากิโตะนะครับได้ถูกพาไปที่ร้านแผงลอย ถึงจะมีคนที่ล้อบ้าง แต่ก็ไม่ลังเลที่จะรับอากิโตะอากิโตะนะครับขอบคุณแล้วก็เหมือนว่าน้ำตาเขาจะไหล และเมื่อกลับมาที่เมดคาเฟ่นะครับแถวนั้นยังยาวเหมือนเดิม แต่เหมือนว่าคุชิดะเนี่ยจะเป็นอาหารตาให้พวกลูกค้าได้ที่ต่อแถวต่อฮารุกะนะครับที่ใส่ชุด maid เข้ามาและถามว่าเธอนั้นต้องทำอะไรคุชิดะเลยบอกว่าให้ไปถามโฮริกิตะดูเหมือนว่าโฮริกิตะนั้นนะครับจะให้แค่เธอเนี่ยเติมน้ำแล้วก็ให้ถ่ายรูปกับลูกค้า เพราะเธอนั้นไม่ได้ฝึกอะไรเลยโฮริกิตะนะครับคิดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าเธอในงานซะแล้ว และบอกว่าเชื่อใจฮารุกะโฮริกิตะบอกว่าจนกว่าจะจบงานให้ลืมความแค้นไปก่อน ถึงจะไม่อยากลืมก็ไม่เป็นไรฮารุกะนะครับบอกว่าเข้าใจแล้วโฮริกิตะนะครับบอกว่าตัวเองนั้นต้องพักตอน 15 นาฬิกาแล้วฝากงานกับไอโนโคจิหลังจากตอนนั้นด้วย ในตอนนี้นะครับถึงบ่าย3โมงแล้วดูเหมือนว่าร้านของริวเอ็นนั้นนะครับแถวก็ยาวไม่ต่างจากห้องโฮริกิตะเลยไอโนโคจินะครับเรียกอาจารย์เชบาชิระมาพบ และได้ถามว่าใช้แต้มส่วนตัวหมดหรือยัง อาจารย์นะครับบอกว่าเหลือ 80 แต้มแล้วถามว่ามีอะไรไอโนโคจินะครับบอกว่างั้นก็ว่างสินะ และอยากขอให้อาจารย์เนี่ยให้ความร่วมมือในชั่วโมงสุดท้าย อยากให้เธอมาเป็น maid นะครับเพื่อเพิ่มยอดขายนั่นเอง ไม่นานนะครับอาจารย์นะครับก็ได้บอกว่าตัวเองเป็นอาจารย์และเป็นครูประจำชั้น การช่วยเหลือห้องเรียนนั้นแบบเฉพาะเจาะจงมันไม่ได้รับการยอมรับไอโนโคจินะครับบอกว่ากฎครั้งนี้นะครับเราอาจารย์เนี่ยเหมือนกับแขก อาจารย์ประจำชั้นไม่สามารถใช้แต้มกับห้องหรือชั้นเรียนได้แค่นั้น มันไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะไม่สามารถเข้าร่วมงานที่นักเรียนทำได้ไอโนโคจินะครับอธิบายต่อว่าสมมติว่าพนักงานถือของหนักอยู่และแขกเข้ามาช่วย แบบนี้ก็ไม่ถือว่าผิดกฎใช่ไหมล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็บอกว่าไม่ได้อยู่ดี เพราะเป็นการยื่นมือเข้าไปช่วยห้องตัวเองไอโนโคจิบอกว่าโรงเรียนนี้ใช้แต้มซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหม ไอโนโคจินะครับก็เลยใช้แต้มเนี่ยซื้ออาจารย์ให้มาช่วยเป็น maid อาจารย์ชาบาชิระไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะว่าเป็นกฎของทางโรงเรียน การที่จะให้อาจารย์ช่วยนั้นนะครับราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ 100,000 แต้ม ดูเหมือนอาจารย์แกจะไม่อยากใส่ชุด maid เลยดูลังเล แล้วถามไอโนโคจิว่าคิดดีแล้วแน่หรอ เขาบอกว่าแน่นอน เธอดูโลลานนะครับและแนะนำโฮชิโนมิยะแทนเพราะน่าจะทำได้ดีกว่าเธอ ถึงจะเป็นห้องคู่แข่งแต่เธอก็คงทำงานให้ได้ แต่ไอโนโคจินะบอกว่าอยากได้คนที่ทำงานไม่เก่งนั่นเองไอโนโคจินะก็บอกว่าไม่มีเวลาแล้วและจ่ายแต้มให้อาจารย์ เมื่ออาจารย์เข้าไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับไอโนโคจินะส่งข้อความให้เพื่อนว่าอาจารย์จะทำงานในชั่วโมงสุดท้าย ให้นักเรียนเนี่ยที่ว่างไปกระจายข่าวและทำให้หัวข้อนี้นะครับถูกพูดถึงกันให้แซดเลย บรรยากาศที่ทางเดินเปลี่ยนไปนะครับคนเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็ชุลมุนขึ้น อาจารย์นะครับมาถึงด้วยสีหน้าที่แดงขึ้นเล็กน้อย หลังจากนั้นนะครับไอโนโคจิก็พาอาจารย์ชบาชิระเนี่ยไปที่เมดคาเฟ่อาจารย์แกนะครับถามไอโนโคจิว่าต้องทำอะไรบ้างไอโนโคจิบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่ยืนอยู่เฉยๆก็พอ เธอเลยงงนะครับเธอแค่ยืนด้วยท่าทีอายๆนะครับไม่ว่าจะส่งสายตาขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่มีใครช่วยไอโนโคจินะครับเปลี่ยนกฎใหม่นะครับที่ทางเข้า โดยคนที่จ่าย 1,000 แต้มจะสามารถเข้ามาในร้านได้ทันที แต่จะไม่มีที่นั่ง แต่ว่าจะถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับตั้งราคาไว้ที่ 2,000 แต้มคุชิดะถามว่าแบบนี้แขกจะยอมหรอ เมื่อคุชิดะกลับไปนะครับก็เห็นแขกที่ยอมรับและจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเต็มเลยนะครับเหมือนอยู่บนรถไฟฟ้าตอนกำลังไปทำงาน ตอนนี้นะครับแทนที่คนที่ต่อแถวนะครับจะลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นซะงั้นคุชิดะนะถามไอโนโคจิว่าถ้าเริ่มแผนนี้เร็วกว่านี้จะเป็นยังไงไอโนโคจิเลยบอกว่าอาจจะทำให้ห้องอื่นเนี่ยลอกตามได้ เมื่อพูดไปนะครับคุชิดะก็เข้าใจว่าทำไมถึงมาทำเอาตอนชั่วโมงสุดท้าย และพูดว่าคงชนะไม่ได้แล้วล่ะคุชิดะนะครับบอกไปว่าได้รู้ซึ้งถึงความแข็งแกร่งของไอโนโคจิอีกครั้ง ถ้าเป็นศัตรูเนี่ยคงลำบากสุดๆไปเลย หลังจากพูดแบบนั้นนะครับไอโนโคจิถามว่าตาไม่ยิ้มด้วยเลยนะคุชิดะตอบไปว่าคงเพราะความรู้สึกดีกับเพื่อนร่วมห้อง และความรู้สึกหงุดหงิดมันครึ่งๆไอโนโคจินะครับคิดในใจว่าถึงจะครึ่งๆแต่อันหลังคงมากกว่าละมั้งดูเหมือนตอนนี้นะครับห้องเนี่ยจะเต็มไม่สามารถทำให้เข้าไปได้ทัน เลยมีการประกาศใหม่นะครับว่าพิเศษณขณะนี้ถ้าเหล่าผู้ที่มีแต้มเหลือเกิน1ขึ้นไปจ่ายเต็มจำนวนทั้งหมดที่มีอาจจะได้รับชมภายในได้ โดยวิธีนะครับคือการเปิดประตูเปิดหน้าต่างออกไปคุชิดะถามว่าจะใช้ทางเดินหรอไอโนโคจิตอบว่าใช่ แต่คุชิดะก็พูดออกมาว่าการจ่ายแต้มเต็มจำนวนคนที่มีไม่เยอะค่อยว่ากันทีหลัง แต่คนที่มีเยอะจะยอมจ่ายให้หรอไอโนโคจิบอกว่าไม่มีปัญหาเพราะยังไงทางโรงเรียนก็อยากให้พวกเขาใช้แต้มให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แถมตอนนี้นะครับก็ใกล้หมดเวลาแล้วด้วย ถ้ายิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งควรใช้ที่นี่ แถมคนยังรอเยอะมาก ตอนนี้นะครับพนักงานเนี่ยกำลังไล่เก็บแต้มอยู่ หลังจากนี้นะครับก็แค่เปิดม่านที่ซ่อนขึ้นมาก็พอแล้ว หลังจากเปิดม่านออกนะครับอาจารย์เนี่ยต้องประหลาดใจ ถ้ามองจากมุมของเธอนะครับอาจจะเหมือนการประหารต่อหน้าสาธารณชน แต่ทางไอโนโคจิที่ได้จ่ายแต้มกับทางโรงเรียนนั้น ไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่ใดๆ และงานก็ดำเนินไปจนถึง4 โมงเย็นนะครับ ตอนแรกนั้นนะครับคุชิดะเนี่ยมีคนถ่ายรูปเยอะสุดนะครับเกือบ60 คน แต่อาจารย์นะครับได้แซงในโค้งสุดท้ายด้วยสถิตินะครับ63 คน ขึ้นไปเป็นเมดอันดับหนึ่งที่คนถ่ายรูปด้วยเยอะที่สุด ก็จบไปแล้วนะสำหรับสรุปนะครับบทที่ 6 นะครับปี 2 เล่มที่ 7 นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ